สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง สัจธรรมนะครับไม่สามารถเอามาขายกินได้นะครับนะ เรื่องนี้มันเริ่มจากตอนปี 53 นะครับที่ตอนนั้นผมเขียนหนังสืออยู่2เล่มนะครับ เกือบจะได้ตีพิมพ์แล้วนะ เกือบจะได้ดังแล้ว <laughs> แต่ว่าต้องทิ้งนะครับเพราะว่า พอมาเจอเนื้อหาสัจธรรมจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่ผมเขียนไปคือพูดง่ายๆคือถ่ายทอดผิด นะครับมันกลายเป็นการปฏิบัติบำเพ็ญซึ่งมันไม่ใช่เนื้อหาสัจธรรมจริงๆ นะครับทีนี้คือพอผม คุยกับหลวงพ่อ โพสีสุริยะนะครับท่านก็บอกว่าขายกินไม่ได้ลูก จากนั้นมาผมก็เลยทำเว็บทำให้อ่านฟรีอยู่ประมาณหลายปีเหมือนกันนะ เขียนไปน่าจะ 700-800 ตอนได้นะครับแต่ว่าปิดละปิดไม่ให้อ่านละนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็กลายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ YouTube ตั้งแต่ปี 55 เป็นต้นมานะครับนะ ทำขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะไรแล้วแต่นะครับค่อยๆทำไปตั้งแต่ เรียกว่าวิดีโอเป็น SD นะ Standard Definition ไอ้ นั่นแหละนะ เป็นความละเอียดปกติธรรมดาแบบ จอตู้ทั้งหลายนะเมื่อก่อนนะครับ นะทำ นานๆทำทีนะครับจนหลังๆก็ทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าไม่เคยได้รายได้จากการลง YouTube นะครับนะ โฆษณาที่มันเด้งมาทั้งหมดไม่เกี่ยวกับผมเลย <laughs> นะครับเพราะว่าสัจธรรมมันหากินไม่ได้เอามาหากินไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสัจธรรมเนี่ยพุทธองค์ให้ฟรี นะครับ ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามให้ฟรีนะครับแต่ทีนี้คือ พอการเผยแพร่เนี่ย มันมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับ นะมันก็เลยต้องมาคิดตังกันซึ่ง จริงๆถ้าของจริงๆแล้วเนี่ยนะคนที่ได้ยินได้ฟังอ่ะเดี๋ยวมันไปเองอ่ะสื่อทั้งหลายมันจะไปเองโดยที่คุณไม่ต้องไปอะไรก็ได้นะครับ นะมันคือผมจะไม่มี การสมัคร สมาชิกช่องอะไรเงี้ยเสียค่าสมาชิก เดือนละ50 บาท90 บาทไม่มี นะครับให้ฟรี นะมันให้แบบไม่มีกั๊กด้วยนะ แล้วก็ไม่มีแบบโอ้สมาชิกกลุ่มไลน์คิดตังค์ไม่มีครับ ไม่มีนะครับ นะให้ฟรี ส่วนใครจะได้ดูได้ถึงวาระที่จะได้ยินได้ฟังอะไรเป็นเรื่องของเขา นะครับผมมีหน้าที่ให้สัจธรรมแค่นั้น นะครับที่เหลือเป็นวาระของแต่ละคนนะแต่ว่าไม่สามารถจะปิดกั้นด้วยการมาคิดตังค์ได้นะ เมื่อก่อน ที่ผมเขียนบทความก็ปล่อยให้อ่านฟรีนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะตีพิมพ์เป็นเล่มหรืออะไรไม่เอานะครับพอต้องขายปุ๊บมันก็กลายเป็นว่ามันปิดกั้นปิดบังคนส่วนหนึ่งไม่เข้าถึงอย่างเงี้ย ก็เปิดให้อ่านฟรีกันในเว็บนี่แหละนะแล้วก็ ใครจะมีวาระได้อ่านก็ปล่อยเขานะครับเขาจะสว่างสว่างของเขาเอง นะเราแค่ให้ไว้เฉย โฆษณาก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้นะสัจธรรมเนี่ย นะก็คือช่องผมมีกี่ช่องก็ตามตอนนี้มี2ช่องหลักๆนะครับ ก็ไม่เคยยิงแอดไม่เคยประชาสัมพันธ์อะไรสิ้นนะครับนะแค่โพสต์มาเฉย แล้วใครที่มีวาระที่ได้ฟังคลิปไหนอะไรยังไงมันเด้งขึ้นมาหาเองเลยนะครับ สัจธรรมเป็นอย่างนี้นะไม่ได้เอาแบบ ยอดคนดูเป็นล้านเป็นแสนอะไรไม่มีนะครับ นะถึงวาระได้ฟังได้ยินได้ฟัง ก็ได้ยินได้ฟังเอง แล้วก็เป็นอธิวาสนาบารมีของคนคนนั้นเองไม่เกี่ยวผมเลย นะผมเป็นแค่สื่อในการถ่ายทอดออกไป นะ นั่นคือใครไปเจอแบบพวก อะไรอ่ะ ต้องสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มเสียตังรายเดือนอะไรเงี้ยออกมาเลย <laughs> ไม่ต้องฟังหรอก ไม่ตรงเนื้อหาหรอกดูแต่ละคนเนี่ยที่คิดอย่างเงี้ยเนี่ย ในเรื่องเลย เนาะ แต่ว่าเขาก็ให้ผลนะว่าให้ฟรีแล้วมันจะไม่รู้สึกถึงคุณค่าจะคุณค่านี่เอาไปยึดเหรอเอาไปยึดเหรอ มันคนถึงเวลาถึงวาระเขาเจอศีลธรรมแท้เนี่ยถึงแม้จะเป็นของฟรีก็ สว่างไสวได้ คือไปคิดแทนสรรพสัตว์ไง ไม่ใช่นะฮะ นะมันต้องแบบ เปิดกว้างเลยแบบไร้ขอบเขต นะเอามาคิดเล็กคิดน้อยต้องทำดำเนินการ ของผมนี่เผยแพร่จริงๆแล้วเผยแพร่มาตั้งแต่ปี53อ่ะ ไม่เคยคิดตังค์ไม่เคยหาตังค์ จากอะไร นะไม่มี นะไม่เคยเรี่ยรายด้วยนะครับนะก็ทำได้เองก็มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า มันไม่รวยเหมือนพวกที่ขายหนังสืออยู่แล้วถูกแล้วนะครับ นะมันก็อยู่กันแบบตามเหตุปัจจัยไปนะ แต่ถ้าเบื้องบนไม่ให้เผยแพร่แล้วเดี๋ยวมันก็หมดตังเองแหละ <laughs> แค่นั้น นะครับนะแต่ว่าแต่ทำจริงเราขายกินไม่ได้นะครับ นี่ต้องบอกไว้ก่อน แล้วขายกินแต่ทำเป็นไงล่ะ ก็มีนรกรองรับอยู่นะครับไม่เป็นไร นะคือผมพูดแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวใครไม่เชื่อเดี๋ยวก็รู้เอง นะจัดไว้ภูมิหนึ่งเลยอ่ะนะพวกขายจะทำกินเนี่ยนะ โอเคนะจบแบบอย่างนี้แหละไม่รู้ทัวร์จะลงมาไม่สนใจอยู่แล้ว <laughs> โอเคนะครับนะเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ